สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับตั้งเว่อนะ วันนี้ตั้งจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่บ้านกันเลยนะคะ
คลิปนี้ตั้งถ่ายไว้นานมาก แต่ว่ายังไม่ได้ลงเลย วันนี้ก็มีโอกาสได้มาลงนะคะ
หมู่บ้านที่เราอยู่จะเป็นหมู่บ้านของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ ก็จะอยู่กันตามแบบสบายๆ ธรรมชาติธรรมชาติกันเลยนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศดีมาก ทุกคนดูถนนดิ ถนนมีแบบรายหรือว่าตะไคร่ขึ้นเป็นสีเขียวเลย ลื่นมาก ทุกคนเวลาขับรถต้องระวังนะคะ นี่ตั้งจะขึ้นไปที่โรงเรียนแล้ว บรรยากาศดีมาก เพราะว่าฝนเพิ่งหายเมื่อกี้เลย
นานๆทีนะคะที่ตั้งจะได้พากย์เสียง วันนี้ตั้งก็จะมาพากย์เสียงเต็มที่เลย อ่ะ โชว์ยิ้มไปหนึ่งกลุ่ม ถัดมานะคะ นี้มุมนี้สวยมากทุกคน เพราะว่ามีเห็นภูเขาด้วย ภูเขามูจิหรือเปล่า มูจิ ไม่ใช่ ภูเขาฟูจิ <laughs> ขอโทษพูดผิด น้องๆ อู้หู เยอะมากหลายคนเลย บ๊ายบายกล้องหน่อย เอา พี่หันกล้องเร็วมาก เพราะว่าอยากถ่ายบรรยากาศนะคะ ดูท้องฟ้าเป็นใจให้เราถ่ายมาก สวยมาก แต่ว่าเหลืออีกไกลเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงบ้านของตั้ง เอา ถ่ายผมแม่ทำไม ดูผมเหมือน ผมไม่อยากจะพูด
จะบอกว่าทางนี้อะตั้งเคยรถล้มด้วยนะ ล้มกับพ่อ แต่มันก็ผ่านไปแล้วนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ช่างมันเถอะ ไปกันต่อ ไปชมบรรยากาศดีๆของเรากันต่อ
ตรงนี้จะเป็นโค้งนะคะทุกคน นี่โค้งแบบน่ากลัวอยู่นะ ใครที่เพิ่งขับรถได้ใหม่ๆ นี่ก็คือต้องซ้อนคนอื่นก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบขับเลย มันน่ากลัว เช่นน้องเมืองไทย ข้างล่างก็จะเป็นมีหนองน้ำด้วยนะ แล้วก็มีน้ำขังเยอะมากระหว่างทาง อันนี้ไม่มีแบบปูนซีเมนต์นะคะ จะเป็นแบบพื้นดินล้วนๆนะคะ บ้านตั้งทางเข้ามา เกือบจะถึงแล้วทุกคนเห็นบ้านตั้งไหม หลังคาสีน้ำเงิน เห็นหรือเปล่า อุ้ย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  ถ่ายอะไรเนี่ย แม่ค่อยๆขับรถนะ ดิฉันถือกล้องอยู่ ถึงแล้ว เท่ๆ นี่นะคะ บ้านของ ตว ตั้งเว่อ นานๆทีตั้งจะได้กลับบ้านนะคะ ตั้งก็เลยเก็บบรรยากาศรูปบ้าน ภาพบ้านไว้เยอะมาก เอ้า ถ่ายใครอะ โอ้ มีคนแอบดูเห็นไหม น้องมัทธิว แอบดูพี่เหรอ เออ ช่างเหอะ กลับบ้าน เอ้า คลิปจบแล้ว บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะ